สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kow Good Gaming episode สามสิบสี่ แล้วนะฮะ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันใน Roblox Game Skateboard Obby นะฮะ มีสมบัติด้วย ก็ดูจากตรงนี้แล้วนะฮะ น่าจะเป็นการไถสเก็ตบอร์ดเนาะ แล้วก็ผ่านด่าน Obby ประมาณนั้นแหละ งั้นก็เกมนี้จัดทำโดย Gorilla Obby ไปกันเลยนะฮะ ผมมาแล้วเหรอ
จะได้แล้วจะได้
แป๊บนึงนะ มี Summer World ด้วย
พี่ก้าวก็มาแล้วนะอย่าง
โอเค
พี่ก้าวรอแป๊บนึงดิ
อ๋อมีแอนิเมชันการถ่ายด้วยฮะเนี่ย
พี่ก้าวรอเพราะว่ากูไปไกลกว่าพี่ก้าวแล้วอะเกมเนี้ย
งั้นพี่ไปแล้วกันนะ อ๋อกู๊ดเคยเล่น โอเค งั้นก็ เดี๋ยวผมรีบๆตามกู๊ดไปนะฮะ ตรงนี้ต้องกระโดด โอ้ มีการหมุนสเก็ตบอร์ดด้วยตอนกระโดด อย่างเท่อะ แบบนี้ไว้ทำท่า stunt เท่ๆนะฮะ
พี่ก้าวแต่ถ้า
เวลากระโดด obby
ด่านที่กูมาอยู่มันอาจจะ
อันนี้มัน
ยัง
โค้งใช่ไหม เออ โอ้ เดี๋ยว อ๋อ ถ้าเป็นสีเหลืองคือเป็นการ boost ฮะ boost ความเร็ว เออ ดีเหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่าแอนิเมชันสเก็ตบอร์ดมันสวยดี
พี่ก้าวกูไป พี่ก้าวอยู่ถึงไหนแล้วเนี่ย
ถ้าเราโดนสีแดงมันไง
พี่ก้าวเส้นสั้นกว่ากูอีกอ่ะกูใกล้ถึงชัยชนะแล้วอ่ะ
กู๊ดถึงเท่าไหร่แล้วกู๊ดดูที่แถบข้างบนดิมันเป็นเลขเท่าไหร่
แปดกับเจ็ด
อ๋อ กู๊ดเขาถึงด่านแปดสิบเจ็ดแล้วครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ด่าน
แปดกับหกอยู่
น่าจะร้อย
แปดกับหก
แปดสิบหก ตอนนี้ผมเพิ่งอยู่ด่านสิบสองเอง ดังนั้นผมจะ
ต้องขอโทษก่อนนะ
รีบๆตามไปนะฮะ ผมไม่รู้ว่าด่านหนึ่งร้อยมันไกลไหมนะ
อย่างลืมเลย
ดังนั้นวันนี้อาจจะทำไม่ถึงด่านหนึ่งร้อยนะฮะ อาจจะไปสักครึ่งทางก่อนดีไหม
แต่ถ้าเกิดพูดถึงหนึ่งร้อยล่ะ
ก็ อ๋อ พี่เห็น พี่เห็นหน้ากูแล้วล่ะ กูดอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ไกลๆนั่นน่ะ แถบข้างบนมันจะมีหน้าคนในเซิร์ฟเวอร์นั้นอยู่นะฮะ พี่เห็นกูดอยู่ใกล้ๆเส้นชัย กูดเห็นพี่ไหม พี่กำลังตามว่า
เห็น
โอ้นี่ตกแล้วครับ เพิ่งมาตกตอนนี้ นี่ชนลังได้ไหม โอ๊ยไม่ได้ เดี๋ยว ไม่น่าชนเลยเมื่อกี้ โดนเด้งออกนะฮะ ถ้าชนลัง ผมลองวนดูดีไหม
ถ้าเกิดฉลามน่าจะไม่เป็นไร
วนไป วน โอ๊ย วนไม่ได้ กูเป็นโปรด้านสเก็ตบอร์ดหรือเปล่า
ไม่ค่อยโปรอ่ะแต่นี้ยากมากเลยนะ
โอ๊ย มีไม้มาชนเราด้วย เดี๋ยว อื้อหือ อื้อหือ เกือบโดน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อืม
พี่ก้าวด่านนี้ยากมากเลยอ่ะกูทำไม่ได้อ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
กูยังไม่ผ่าน
อ๋อ ไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันไม่ได้เพิ่มตามด่านครับ เนี่ย มันเพิ่มเรื่อยๆเลย ผมยังไม่ได้เหยียบ checkpoint นะ เดี๋ยวมันเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
โอ๊ยกูทำไม่ได้อ่ะพี่ก้าวขอโทษนะ
เออมันมันเพิ่มก่อนผมเหยียบ checkpoint นิดนึงนะ
ด่านนี้มันยากมากเลยอ่ะ
พี่กำลังค่อยๆตามไป พี่ progress สามสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้ว
พี่ก้าวเพราะว่ามันยากมากเลยนะขอบอกเลย
อันนี้หลบลูกตุ้มไม่ยากไม่ยาก แต่ด่านที่กูอยู่อาจจะยาก
กูพูดจริงๆนะ
พี่พยายามตามไป เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร โอ๊ยพื้นพื้น ผมใกล้จะถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ กุด โอ๊ย
ด้วยไม่งั้น
บางที่เราก็เร็วไม่ได้นะฮะ บางที่เราก็จะต้อง ค่อยๆไปอย่างช้าๆ
ช้าๆ แต่อันนี้ต้องเร็ว สมองไว
กระโดดไปกระโดดไป <laughs> ไม่ต้องถามนะฮะว่าผมหัวเราะอะไร ตอนนี้ผม auto jump นะฮะ พอมากดกระโดดให้อยู่ โอเค
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ผมเพิ่งสังเกตว่าผมมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ โอเค ห้าสิบเอ็ด แล้ว เนี่ยมันเพิ่มตอนที่ผมยังไม่ได้เหยียบ checkpoint นะฮะ พยายามหมุนได้ไหม หมุนรอบ โอ๊ย หมุนรอบยังไงเนี่ย ผมไปถึงด่านที่กูอยู่ก่อนค่อยว่ากัน ผมชอบด่านที่เป็นลูกตุ้มนะ
พี่ก้าวกูเห็นพี่ก้าวอยู่ใกล้ๆแล้วนะ
ไม่รู้ทำไม เวลามันโดนโดนมันผลักมันกระเด็นแรงเลย เนื่องจากว่ามีแรงส่งนะฮะ จากความเร็วของสเก็ตบอร์ด แล้วก็จะกระโดดได้ไกลกว่ากระโดดแบบธรรมดา
โอ๊ยอีกแล้ว
โอ๊ย แต่ล่วงแฮะ
ทำได้ไหมเนี่ย
อืม ไม่ตกไม่ตก
เดี๋ยวกูรอพี่ก้าวก่อนนะ
บูส กูดเขาบอกว่าด่านของเขาเป็นลูกบอลเลเซอร์นะฮะ เอ้ย ผมข้าม checkpoint มา เดี๋ยว อ๋อ ทำไมเมื่อกี้มันเหยียบ checkpoint ให้ผมเหรอ โดยที่ผมไม่ได้เหยียบ checkpoint นะ
พี่ก้าว
ไถสเก็ตบอร์ดด้วยความเร็ว
มันยากมากเลยนะ
เจ็ดสิบเจ็ด อะไรไม่รู้นะฮะ
ค่ะมันแบบ
กิโลเมตรหรือไมล์ไม่รู้
มันมีลูกบอลด้วยนะลูกบอลเลเซอร์ที่เด้งเราออกอ่ะ
ที่ผมไถไปตามกล่องคอนเทนเนอร์นะฮะ
เอ้ยยังไม่ได้เหยียบ checkpoint เลยนี่
โอ๊ย ทีนี้ยังไงต่อ ผมจะต้อง ด่านแผ่นไม้มีเยอะเลยนะฮะ โอ้ ข้างหน้า ลูกตุ้มเป็นฝูงเลย เอ๊ะ ใช้คำว่าฝูงได้หรือเปล่า โอ้ เยอะมาก
พี่ก้าวต้องเป็นตรงที่มันไม่มีลูกตุ้มอ่ะ
นี่มัน โอเค
เอาไม่ได้แล้วเหรอ
ทางนั้นถนนขาดนะฮะ ผมต้องไต่ขึ้นหลังคา แล้วก็ไปต่อเลย โอเค
กูพยายามทำให้ได้
เนี่ยผมไม่ได้เหยียบ checkpoint นะแต่ว่ามันก็นับว่าผมโดน checkpoint โอเค หรือว่าทั้งแนวระนาบตรงนั้นเลยคือ โอ้ เออ มันสามารถผลักเราให้ไปไกลขึ้นได้ไหม คือผมจะทำการทดลองนะฮะ ว่าไอ้ที่มัน ที่มันแบบ โอ้ แป๊บหนึ่งนะ
น่าพี่ก้าว
เนี่ย แบบเนี้ย มันสามารถผลักเราไป โอเค มันผลักผมตกครับ ที่ผมหมุนตัวกลางอากาศฮะตอนตก
พี่ก้าวเดี๋ยวถ่ายคลิปด้วยได้ไหมอ่ะ
โดนทีคือกระเด็นไกลเลยนะฮะ
พี่ก้าวไป ไปเกมเกมที่เราไป
อ้าวกู๊ดเขาออกเกมมาแล้วครับ กู๊ดบอกว่ายากเกิน กู๊ดเข้ามาอีกรอบได้ไหมพี่อยากรู้ว่าด่านนั้นมันด่านไหนอะ ด่านที่เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่อ่ะกุ๊ด แปดสิบหกเหรอ ด่านไหนด่านไหน
ตรงตรงนั้นต้องเป็นแปดกับเจ็ด
อ๋อแปดสิบเจ็ดเนาะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ เป็นด่านยาก มันจะยากขนาดไหนเชียว
แต่พี่ก้าวน่าจะทำไม่ได้นะ
เก็บโดน
ด่านนี้แหละ
ไหน
พี่ก้าวทำได้ไงอ่ะ
<laughs> พี่ผ่านมาแล้วกูดเอ่มพี่เลยกูดมาแล้วนะ
พี่ก้าว
เดี๋ยวพี่ค่อยไปช่วยนะกูด
พี่ก้าวใกล้ถึงหรือยังอ่ะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วเหรอ
โอ้ข้างหน้าแล้วครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอ๊กูดผ่านมาแล้วใช่ไหม กลับไปดูกูดไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ๊ย
กูดคลิปนี้ผมไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวกู